มาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เปิดลุคล่าสุดเอ๋มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์ล่าสุดสวยเป๊ะมากออร่าสุดๆค่ะ โดยประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากๆบนโลกออนไลน์นะคะ หลังจากที่ทราบข่าวว่าสาวกระต่ายพรรณนิภาค่ะ นักร้องลูกทุ่งสาวนะคะ ได้ตั้งท้องแล้วก็ตอนนี้คลอดลูกแล้วกับคุณครูไพบูลย์ค่ะ จนทำให้ทางด้านอดีตภรรยาอย่างคุณเอ๋นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยความจริง หลายคนคงติดตามประเด็นนี้กันอย่างมากนะคะสำหรับประเด็นของครูไพบูลย์แสงเดือนผู้บริหารค่ายจวดจ้าสตูดิโอและเป็นผู้จัดการส่วนตัวของกระต่ายนักร้องภายในค่ายค่ะ ที่ออกมายอมรับนะคะว่ากระต่ายท้องกับตนจริงและพร้อมจะเป็นพ่อของเด็กค่ะ ทำเอาอดีตภรรยาที่เลิกรากันไป สาม ปีออกมาแฉความจริงทั้งหมดนะคะ ในรายการโหนกระแส โดยมีคุณหนุ่มกรรชัยคอยเป็นห่วงและให้กำลังใจ หลังจากที่ต้องทนกับคำพูดคำด่าของคนรอบข้าง วันนี้ความจริงทุกอย่างได้เปิดเผยแล้ว ซึ่งหลังจากที่ออกรายการโหนกระแสไปนะคะ ก็มีคลินิกศัลยกรรมอยากเข้ามาโมใหม่ให้กับภรรยาเก่านะคะ ให้สวยเป๊ะเลยล่าสุดค่ะคุณเอก็ได้เผยลุคที่ทำให้หลายคนตาค้างกันไปเลยนะคะ ดูแลตัวเองเปลี่ยนลุคสวยออร่าจนหลายคนจำไม่ได้ค่ะ โดยคุณเอเนี่ยได้โพสต์รูปพร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในทุกๆช่องทาง และขอโทษที่ไม่สามารถตอบกลับทุกคนได้ทั้งหมด ต่อจากนี้ไปเอขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอทำหน้าที่ของเอให้ดีที่สุดนะคะก็เรียกได้ว่าสวยมากๆนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำการศัลยกรรมใดๆ แค่เปลี่ยนลุคเท่านั้น แต่งหน้าแต่งตัวเท่านั้นก็ยังสวยออร่าขนาดนี้ค่ะ ถ้าโมหน้าใหม่จริงๆนะคะ คุณเอจะสวยขนาดไหนกันเนี่ย ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อยากจะเห็นกันแล้วล่ะค่ะ ไผ่พงศธรสุดเศร้าสูญเสียคนในครอบครัวเพราะโควิด สิบเก้า กลายเป็นข่าวเศร้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ล่าสุดไผ่พงศธรค่ะ นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังนะคะ ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าได้สูญเสียคนในครอบครัวไปเพราะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าช่วงนี้สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยยังไม่คลี่คลายลงแต่อย่างใดค่ะ ในแต่ละวันยังพบผู้ป่วยรายใหม่หลักหมื่นรายอย่างไม่ลดละนะคะ แน่นอนว่าทำให้ประชาชนหลายคนเนี่ยใช้ชีวิตกันลำบาก แล้วก็เป็นกังวลนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยตัวเองจะติดเชื้อหรือเปล่านะ และล่าสุดนี้เองค่ะโควิด สิบเก้า ทำให้ครอบครัวของซุปตาชื่อดังสูญเสียคนในครอบครัวไปนะคะเกิดขึ้นกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังอย่างไผ่พงศธรค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าตัวเองต้องเสียบุคคลในครอบครัวไป เพราะว่าติดเชื้อโควิดนี่เอง แล้วก็ลั่นข้อความตัดพ้อออกมาที่อ่านแล้วเนี่ยทำเอาหลายคนกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ โดยวันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ ไผ่พงศธรได้โพสต์รูปภาพบุคคลหนึ่งลงในเพจ Facebook พงศธรของตัวเองค่ะ ก่อนจะระบุข้อความนะคะว่าโควิดนี้มันโหดร้ายอีหลี ภาคคนที่ฮักไปจากครอบครัว แม้แต่หน้าก็ยังบ่ได้เห็นเลย บ่น่าเชื่อว่ามันสิเร็วขนาดนี้ไปอยู่สวรรค์เด้อโหน่งเด้อ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโหน่งนำเด้อครับ ขอให้ไปสู่สุคติโหน่งสร้าง อันนี้ก็คือพิมพ์เป็นภาษาอีสานนะคะ แต่ว่าตัวดิฉันเองไม่ถนัดภาษาอีสานนะคะ ก็อาจจะอ่านแล้วสำเนียงไม่ได้ เอ่อ เข้ากันสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลังจากที่ข่าวเศร้านี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มไผ่พงศธรกันอย่างล้นหลามนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ